อาพาธ
นี่เขาจะเดินทางลงไปแล้วนะ
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ เป็นค่ายาหลักแห่งชาติ
ยับ
ค่ะค่ายาที่4เนาะ
เอามาละยับให้เดี๋ยวถ้ายับถ้ายับ
ก็เรียนเชิญเลยนะคะ หยอดตู้ได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน หรือหลายๆท่านชมความงดงามภายในศาลานะคะอุดมสมบูรณ์
กำลังจะเดินทางนะคะลงไปแล้วนะคะ
กราบพระประธาน หลวงพ่อ
เดี๋ยวจะไปนั่งรถเนาะ
อุดมสมบูรณ์ที่อยู่ด้านล่างนะคะสวย
นั่งรถลงไปเหมือนเดิมนะคะขาขึ้นขาลงเนาะ
ที่เป็นองค์ลอยนะคะที่เป็นองค์ลอยท่านใดที่มาแล้วนะคะเข้ามาชมสัมภาษณ์กราบพระขอพระสัมภาษณ์ของบารมี
ช่องไหนเนี่ย
หลวงพ่ออุดมสมบูรณ์ซึ่งพระประธานที่สร้างขึ้น
อะไรนะ สมอน Channel เนาะ
ทางวัดโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส
ของเราเกี่ยวกับอะไรหรือว่าทุกอย่าง
ได้ออกมานะคะเป็นองค์ลอยเราสามารถเข้าไปให้ค่าฐานนะคะแล้วก็
ภาษาไทยใช่ไหม
ค่ะแม่ดาแฟมิลี่ด้วย
อะไรครับ แม่ดาป่ะ
ค่ะแม่ดา
แม่ดา ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
ตรัสรู้นะคะซึ่งเป็นการตรัสรู้
นี่นะคะ เราก็กำลังเดินทางรอ
แม่ดาดูที่ช่อง
หน้ามูเข้าไป
แม่ดาแฟมิลี่
ผมเอานะความหัก
คือมันขึ้นเองแหละ
ลำรวยลำรวยปังรวย
ว่าจะเขาจะเขาเป็นผู้อันลำรวยบ่เขา
ว่าแต่มีความสุข
เน้นจุดสวยๆ
เมื่อยก่อนบ่ ร้อน
เมื่อยครับ
ครับหน้าหนาวมันจะวาง
ไม่เข้ามาช่วงเช้า
เช้านะคะช่อง
เดี๋ยวไอ้มาจะแนะนำได้มาช่วง
จะได้เฮียงลง
จะวาง
เฮียงมัดตัวนี้
แต่นี่ หน้านี่วางไม่ได้ ร้อนสองคนมันไม่เปื่อย
คนเก็บปืน SBR ที่แปลว่าสิงห์บุรี
อ๋อ นี่เรามาจากนู่นใช่ไหม
ก็มีแต่จะมีโน้มขาย
ครับ
นี่เสือพาไปอันนี้แม่ถิ่นกกอก
แม่บุญถินกกอก
ครับ
นะคะเราก็จะได้ขึ้นรถแล้วเนาะ
เรามารีบๆต้องมาเที่ยวกัน
ไป
ครับ มาแต่เช้า สบายสบาย ฝนตกมันก็ได้อีกบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะ
แม่นเนาะ
มันจะคักได้เวลาถ่ายรูป
ค่ะ
มันจะเปียกมีหมอกมีอะไรหน่อย
อ้าวเต็มรถพอดีนะ เดี๋ยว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 รถ โอ้ย
ถึงรถแล้ว
เป็นยังไงเหงื่อออกเป็น
ไอ้คนถือปืน
คิดถึงรถแล้ว
เม็ดๆเลยเนาะ
คือไม่ไหวแล้ว ร้อนจริงๆมาเดินทางลงแล้วนะคะ
อยากจะเปิดแอร์สัก8 องศา
โอ้ยคิดถึงรถละสิ
คิดถึงรถแล้ว
ให้ FC ดู
หัวจะถือไปแล้วมันกระเด้งทิ้งกันนู่น เล็ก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 ไปนู่น
ลงแล้วนะคะลงแล้วนะคะ
ตอนนี้นั่งรถกลับกันนะคะ นั่งรถโดยสารนะคะ
แล้วเหรอ
ไม่บายมา นี่ค่ะเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
สวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
ถ้ามาช่วงเช้าเนาะ ถ้ามาช่วงเช้าจะดีมากเลย
เขาบอกว่าถ้ามาเดือนพฤศจิกาสวยมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอีกอย่างนอนไม่เต็มอิ่มค่ะช่างตั้มพานอนเช้า
เขาจะตกแต่งดอกไม้
ค่ะ
ใช่
สอดแจ้ง
สอดแจ้ง
สอดแจ้งค่ะช่างตั้มพาสอด
อ่ะเดี๋ยว
คนขับก็สอดแจ้ง
แจ้ง
ไปที่จำปาดงก็สอดแจ้งกันอีกไหม
โอ้ แล้วสอดแจ้งอีกเหรอจะไป
แล้วสอดแจ้งอีกไม่ต้องนอน
บ่ไหวเด้อ บ่ไหวเด้อ
โอ้ยเดินใช่ไหม
ขับรถมาอีกเนาะถ้าขับรถมากกอกอีกเนาะไม่ไหวแน่นอนเลยเนาะ
อีกขึ้นบ่ไหวเด้อ 100 กว่าโลเด้อ อย่าลืมนะวันอาทิตย์นี่700 กว่าโล
นั่นแหละ
700 กว่าโลเหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าง่วงง่วงเหนื่อยๆก็
เขาบอกว่าที่ จำปาดงอ่ะแค่ไปก็ดำแล้วคนดำขนาดนี้ไปจะดำขนาดไหน
อุ้ย ไม่ดำค่ะแค่วันหนึ่ง
ไม่พูดถึงว่าถ้าไปอยู่ที่นู่นอย่างเขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์อย่างเขาเนี่ย
อืม
จะมองเห็นไหมไม่เป็นฐานแล้วมา
ผ่านแน่นอน ไปถึงนายกไม่ให้เข้าอบตแน่เลย สแกนหน้าไม่ผ่าน
ไม่ใช่ค่ะ หน้าดำ
เฮ้ยมาแค่วันเดียว
เส้นทางนะคะสวยเนาะ
ว่าจะอยู่จะไปอยู่สัก3
ก็เส้นทางขึ้นเขานะคะแต่ว่าก็ไม่
วันนะ สแกนหน้าไม่ผ่าน
นั่นนะคะก็ไม่สูงไม่ชันนะคะไม่เหมือนเขาค้อนะคะเนาะ
เห็นใครไปก็ดำไปหมดเลย
คงไม่ดำไปกว่านี้นะมั้ง
ก็พอแล้วพอแค่นั้นแหละ
ดำแค่นี้เหรอใช่ไหม
สุด
เขาบอกว่า คนดำนะจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ทำไมคะ
ฟันขาว
ไม่ใช่เขาบอกว่าผิวขาวเหมือนณเดชน์ขาว
ต้องผิวแบบพี่เจน พี่เจนนะขาวแน่โบ๊ะเลย
เอาเห็นไหมเวลาดาราอะไรเนาะดาราอะไรที่สีดำผมหยิกๆอะ ฟันเขานี่ขาวสุดยอดเวลายิ้มเนี่ย ฮะ เอาก็ดาราฝรั่งผิวดำๆแล้วผมหยิกๆอ่ะ ฟันเขาขาวมากเลยนะ
แม่ใส่รองเท้ามีคู่ใหญ่ใหญ่ ยังเดินได้อีก
คนนี้มาเขาใส่ลูก
ขอเยืมก่อนได้ไหม
ลูกเข้ามาลูกเอาคิดว่ารองเท้า
เนาะ
แล้วว่าเราใส่ได้นะ
น่าจะเปลี่ยนกันเนาะ
ก็ลืมว่าจะเข้าไปแล้วจะเอาให้ลูกมาส่งแล้วก็มาแล้วก็เอาอะไรไปก็ใส่เลย
สรุปแล้วคู่ใหม่ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
เอารองเท้าเข้ามาคงใส่ก็ถามลูกว่าแล้วมาขาย
โยนทิ้ง
โอ้ยรองเท้ามีเป็น เต็มบ้าน แต่มันคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
ยายสมอนเห็นรองเท้า
ก็ใส่แล้วเนาะ
หนูมันคู่เล็กอะ
ยายใส่ได้พูดไม่เล็กก็ใส่
5 โมง
ได้
8 โมงถึง5 โมง
ยายแค่มองตรงนั้น
ไป ให้เวลา
เวลามันใส่มันใส่ไงมันต้องแกะไง
ไม่ได้มา
ฮะ
มันต้องแกะเหรอน้องพ่อ
แกะอะไร
มันต้องแกะออก
เนี่ยเหรอ
เนี่ยลองดูสิ
ซิปลง
ใส่สบาย
เรียนเข้าใจ
มันเดินสะดวกดีมันไม่หลุดเท้าเนี่ย
แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
รองเท้าใส่เต้น
ใส่รองเท้าเข้าห้องน้ำมาขึ้นมา
ไม่ เวลาใส่เต้นอะมันไม่หลุดเท้าไง
เท้าอยู่สวนยาง
ว่าใส่สบายเลยนะคะ
มันก็ใส่สบาย
เอาที่เธอสบาย
ของแม่นั่นน่ะ
ใส่สบายค่ะมันไม่หลุด
ของยายอะไรนะ
ค่ะมันไม่หลุดแล้วก็มันเบาด้วยเนาะ
เบาค่ะ
ยายแคท แกทิ้งไว้ในกระท่อม
เดินเดินก็เดินก็ง่ายวิ่งก็ง่าย
ก็เลยใส่มา
ใช่
พร้อมลุย
เอารองเท้าเด็กมาใส่
ลองเท้าแบบนี้ไปไหนก็ได้ ว่ารองเท้าแบบนี้ไปไหนก็ได้
อันนี้ก็ปลูกต้นสัก กับพยุงตลอดแนวอ่ะ
ไปได้
ก็จะถึงแล้วนะคะนี่ก็จะถึงแล้วเนาะ
เดี๋ยวอย่าง
โล่งดี หน่อไม้
คิดถึงรถเหลือเกิน
โอ้ยหน่อไม้ของเราถูกเผาแดดแน่นอน ไม่ต้องเผาไฟค่ะเผาแดด <laughs> สุกเรียบร้อย
ได้จะไปลงไหนหน่อไม้ไปลงไปลงจำปาดงหรือเอาไปลงข้างล่างหรือว่า
หืม ไม่ถ้าคุณกะหลงจะกลับเร็วก็ให้คุณกะหลงลงถ้าคุณกะหลงไม่กลับเร็วก็ให้จำปาดง
อะไร
หน่อไม้จะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะหน่อไม้มีเยอะค่ะที่บ้าน กินจนหนอนจะออกอยู่แล้วค่ะ ให้เขา เสื้อตัวใหญ่มีนะ
โอ้โห
ใช่เห็นไหม
ของป้าสวย
ไปเสื้อ
แล้วนะคะมาถึงแล้วเนาะ
ไปจอดตรงนู้นได้ไหม
เขาไม่ไปจอดแล้ว
ไปจอดตรงนู้นได้ไหมคันสีแดงๆนั่น
ถ้าสมมติว่าให้จอดแล้วให้เรารอคิวอีกเหมือนเดิมอีกแย่เนอะ
ขี้เกียจเดินแล้ว
ไม่รอแล้วเราก็ไม่รอแล้วเนาะ
ไปได้
คนรอคิวขึ้นก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลย
เออ มีทั้งวัน
ถึงนู่นแหละจนเขาจะปิด
เมื่อกี้เขาประกาศว่า130
โอ้ตาย
ถึงแล้วนะคะ FC
ถ้าเขาถึงเวลาปิดเขาก็คงไม่รับอยู่แล้ว
ลงมาถึงแล้วข้างล่างนะ
ระวังระวัง
คุณเช่นกันนะคะ มาถึงนะคะ มาถึงแล้วนะคะ โอ้ยมาเที่ยวใหม่ค่ะ มาเที่ยวใหม่นะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาถึงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ